ในรายนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของ แนวทางในการ รับสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบต.แล้วก็เป็นนายกอบต.ซึ่งเราจะพูดถึง แนวทางการรับสมัคร รับเลือกตั้งแล้วก็การตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วก็สัตว์ต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยไปตามหนังสือของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว สามสี่แปดห้า ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ในการดำเนินการในการ เลือกตั้งเนี่ยนะครับ สมาชิกสภาอบต.แล้วก็นายกอบต.เนี่ยครบวาระ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ผ่านมาแล้วนะครับครบมาแล้วครบวาระแล้วนะครับแล้วก็ คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีมติเห็นชอบแผนในการดำเนินการการเลือกตั้งเนี่ย การเลือกตั้งนายกอบต.สมาชิกสภาอบต.ในรอบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากนั้นครับ การรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ในฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่ ที่ต้อง ดำเนินการรับสมัครรับเลือกตั้ง จะต้องเตรียมความพร้อมที่จะดำเนินการในการรับสมัครรับเลือกตั้ง หนึ่งครับเตรียมบุคลากรครับ ทั้งแต่งตั้งคณะทำงาน ผู้ดำเนินการการรับสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาอบต.แล้วก็นายกอบต.เพื่อที่จะช่วยเหลือในการดำเนินการของผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำอบต.โดยให้มีการประชุมคณะทำงาน เพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการดำเนินการในวัน สมัครรับเลือกตั้ง หลายพื้นที่ครับในเวลานี้พี่วุฒิและเพื่อนเห็นครับว่ามีหลายพื้นที่ ที่เตรียมการให้มีการดำเนินการในการเลือกตั้งมีการประชุมคณะทำงานมีการประชุมเจ้าหน้าที่ ที่เป็นผู้ช่วยเหลือผู้ในการการเลือกตั้ง ในข้อที่หนึ่งนี้เห็นถึงความเคลื่อนไหวแล้วว่าหลายที่ดำเนินการแล้วนะครับ ประการต่อมาครับ ในข้อที่สองครับ จะเป็นขั้นตอนของการ เตรียมสถานที่รับสมัครรับเลือกตั้งนะครับ เนื่องจากว่าเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยก็มีความพิเศษในเรื่องของข้อกฎหมายทุกอย่างต้องเป็นไปตามกติกาที่ระบุเอาไว้ให้เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ หนึ่งครับ เรื่องของการจัดเตรียมสถานที่รับสมัครรับเลือกตั้ง ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบตเนี่ยพิจารณากำหนดสถานที่รับสมัครรับเลือกตั้ง ให้เป็นไปตามมาตรา สิบสอง วงเล็บสาม แห่งพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นและก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อ เก้าสิบสอง ของระเบียบ คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่แก้ไขเพิ่มเติม ก็บอกว่าไง ในข้อสิบในมาตรา สิบสอง วงเล็บสาม มาดูตรงนี้เลยครับ มาตรา สิบสอง วงเล็บสาม ขออนุญาตเคลื่อนมาดูตรงนี้เพื่อให้เห็นความชัดเจนครับนี่ครับ นี่คือมาตรา สิบสอง นี่คือวงเล็บสาม สถานที่ รับเลือกตั้ง ท่านจะต้อง ดำเนินการ ให้มีสถานที่รับเลือกตั้งคือต้องระบุว่าจะ ให้ไปสมัครรับเลือกตั้งที่ไหนต้องเตรียมการตรงนี้ จากนั้นครับ ในเรื่องของการเตรียมสถานที่เนี่ยให้ปิดประกาศที่เกี่ยวข้องกับการ รับสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม ในการสมัครรับเลือกตั้ง ตามมาตรา สี่สิบเก้า มาตรา ห้าสิบ มาตรา ห้าสิบ ก็คือเรื่องของคุณสมบัติซึ่งคลิปก่อนหน้านี้พี่วุฒิได้อธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็บทกำหนดโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นและที่แก้ไขเพิ่มเติม ให้ชัดเจนโดยเปิดเผยด้วย มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บอกว่าไง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับมาดูตรงนี้เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้นี่ครับสั้นๆครับสามบรรทัดครับ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บอกว่า ผู้ใดคือใครก็ตาม ลงสมัครรับเลือกตั้งโดยรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม ยี่สิบหก ข้อตามมาตรา ห้าสิบ ของกฎหมายฉบับนี้ คือใครรู้อยู่แล้ว ว่าตนมี คุณสมบัติต้องห้ามหรือมีสัตว์ต้องห้ามหรือขาดคุณสมบัติ แต่ ยัง ยังยังยังไปสมัคร ต้องระวังโทษครับ คุก คุกนะครับ จำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี แล้วก็ปรับนะและปรับจำคุกไม่เขาไม่มีคำว่าหรือนะ และนะคำว่าและจำคุกด้วยนะแล้วก็และด้วยนะ ปรับนะครับ ตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง สองแสน บาท และอีกนะครับ สั่ง ศาลสั่งนะครับให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น มีกำหนดยี่สิบปี นั่นก็หมายความว่า ใครก็ตาม ที่รู้อยู่แล้วว่าตนเป็นคนที่มี เอ่อก็เรียกว่าเป็นคนที่มีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้ง ใครก็ตามที่รู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติ แต่ยังไปสมัครอยู่ ท่านจะเจอสามเด้งนะ หนึ่ง คุก หนึ่งถึงสิบ ปี สอง ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท สาม ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ผู้นั้น ยาวเลยครับยี่สิบปี ก็คือ ไปสมัครอีกไม่ได้ยี่สิบปี ท่านก็นึกดูว่าณวันนี้ท่านวัฒนท่านอายุห้าสิบปีอีกยี่สิบปีท่านก็เจ็ดสิบ ถ้าตอนณวันนี้ท่านหกสิบปีตัดสิทธิ์อีกยี่สิบปีข้างหน้าท่านก็แปดสิบ ประการต่อมาครับ ในขั้นตอนตรงนี้ครับ กรณีที่เขตการเลือกตั้งเนี่ยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งมากกว่าหนึ่งท่าน ก็เป็นไปได้ครับ การเลือกตั้งของอบตเนี่ยเขา สมาชิกสภาอบตเอาเขตหมู่บ้านเป็นเขตในการเลือกตั้ง คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ จะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เขาใช้คำว่าในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ใช่เขตในการเลือกตั้งนะขอให้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งปี ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครท่านอยู่หมู่หนึ่งท่านจะไปสมัครหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หรือหมู่ไหนก็ได้ แต่ที่ท่านจะต้อง เอาคุณสมบัติตามตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าหากว่า มีผู้สมัครมากกว่า หนึ่งท่าน ฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่ที่รับสมัครรับเลือกตั้ง จะต้องดำเนินการ ถ้าหากว่าตกลงกันถ้าหากว่าตกลงกันตกลงลำดับผู้สมัครได้เนี่ยนะครับ ก็ ก็จบบันทึกถ้อยคำก็จบนะ แต่ถ้าหากว่าตกลงกัน ไม่ได้ ท่านจะต้องไปจับฉลาก ขั้นตอนในการจับฉลาก ก็จะมีความ เรียกว่าเป็นเป็นความละเอียดอ่อน คือไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องยุ่งยากนะแต่เป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนนะ เพราะต้องมีระเบียบมีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กรณีผู้ประสงค์จะยื่นใบสมัครพร้อมกันหลายคนเนี่ยนะครับ ก่อนเวลารับสมัคร นะว่ากรณีผู้ประสงค์จะยื่นใบสมัครพร้อมกันหลายคนก่อนเวลารับสมัครก่อนดำเนินการจับฉลาก ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์อบตเนี่ยนะครับหรือผู้ที่รับมอบหมายเนี่ย จัดให้มีการตรวจเอกสาร สมัครพร้อมเงินค่าธรรมเนียมให้ครบถ้วน หากพบว่าไม่ครบถ้วนให้แจ้งผู้สมัครดำเนินการให้ครบถ้วนแล้วให้มายื่นใหม่ในภายหลัง คำว่าในภายหลังเนี่ยหนึ่งถึงห้าธันวาภายหลังเวลาไหนก็ได้ ตามเวลาที่เขาประกาศรับสมัคร หนึ่งถึงห้าเนี่ยภายหลังเนี่ยไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่ภายในวันก็ได้นะครับเพราะวันวันที่หนึ่งท่านไปยื่นใบสมัครและเอกสารไม่ครบ เขาใช้คำว่า ครบถ้วนนะครับรวมเงินด้วยนะ นะครับ ก็ อำนวยความสะดวกให้ คัดกรองผู้ถูกจำกัดสิทธิ์รับเลือกตั้ง แล้วก็ตรวจสอบเอกสารรับสมัคร คือก่อนที่จะไปก็มีผู้สมัครมากกว่าหนึ่งท่านก่อนที่จะไปจับฉลากเนี่ยต้องเอกสารต้องครบถ้วนก่อนเงินค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบนายกหนึ่งนายก สองพันห้าร้อย บาท สมาชิกอบต หนึ่งพัน บาท เอาเอกสารครบถ้วนรวมถึงเงินด้วย ก็เป็นค่าธรรมเนียมในการสมัครเนี่ยนะครับ จากนั้นก็ไปเข้าสู่กระบวนการในการจับฉลากครับ ในขั้นตอนของการจับฉลากนะครับให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบตเนี่ย หรือผู้ที่รับมอบหมาย จัดเตรียมสมุด ให้ผู้ประสงค์จะยื่นสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยลงลายมือชื่อ เขาบอกว่าเตรียมสมุดนะ ลงลายมือชื่อแล้วก็ลงเวลาเพื่อเรียงลำดับการยื่นใบสมัคร ในโดยแยกประเภทและก็เขตเลือกตั้งให้ชัดเจน ในแนวทางในการปฏิบัติหลายหลายท่านครับ ที่อยู่ในกลุ่มไลน์แชร์แนวทางในการปฏิบัติว่าแยกประเภทก็คือแยกนายกนะครับ แยกสมาชิกสภา แล้วก็แยกเขตนะแยกสามแยกนะครับแยกนายกแยกสมาชิกสภาแยกเขตแล้วก็ แยกวันด้วยนะต้องทำต่อวันนะครับ วันที่ไม่มี วันที่มีผู้สมัครท่านก็แยกเป็นวันๆเอาไว้นะครับ หากมีผู้ประสงค์จะยื่นใบสมัครพร้อมกันหลายคนเนี่ยนะครับหรือยื่นก่อนเวลารับสมัครเนี่ยและไม่อาจตกลงกันได้ ให้จัดให้มีการประชุมผู้สมัคร ตามประเภท ตามประเภทก็คือประเภทอบตประเภทสมาชิก และเขต นั้นๆ เพื่อตกลงลำดับการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง ต้องตกลงกันก่อน ต้องเริ่มต้นตกลงกันก่อน ถ้าตกลงกัน ไม่ได้ ก็เรียกว่าหากไม่สามารถตกลงกันได้ หากไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ ให้ดำเนินการจับฉลาก โดยขั้นตอนในการดำเนินการในการจับฉลาก แบบนี้ครับ วิธีการในการจับฉลากให้เข้าใจว่าต้องจับฉลากสองครั้งนะ จับฉลากสองครั้ง หนึ่งครับ การจับฉลากครั้งที่หนึ่ง ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย จัดทำชื่อนะครับชื่อผู้สมัครที่ต้องจับฉลากบน ฉลากที่เหมือนกัน แล้วใส่ในภาชนะทึบแสง คำว่าทึบแสงคือมันต้องไม่โปร่งไง เขย่าภาชนะให้สลากคละกัน เพื่อไม่ให้ทราบว่าสลากนั้นเนี่ยเป็นผู้สมัครใด คือคืออันดับแรกคือครั้งที่หนึ่งเนี่ยต้องจัดทำชื่อนะพิมพ์ชื่อผู้สมัครนะนั้นท่านรู้อยู่แล้วว่าใครบ้างที่จะเป็นผู้ที่สมัครและตกลงกันไม่ได้เนี่ยพิมพ์ชื่อแล้วก็ทำเป็นฉลากใส่ในภาชนะทึบแสงเขย่า แล้วให้ผู้ในการการเลือกตั้งประจำอบต.หรือผู้ที่รับมอบหมายเนี่ยเป็นผู้จับฉลาก ชื่อผู้สมัคร จากภาชนะขึ้นมาครั้งละหนึ่งใบ ชื่อผู้สมัครผู้ใดถูกจับมาเป็นลำดับแรก ให้ถือว่า ผู้สมัครนั้นเป็นผู้มีสิทธิ์จับฉลาก เพื่อจับฉลาก ก่อนชื่อผู้สมัครผู้ใดถูกจับมาเป็นลำดับถัดไป ให้ถือว่าผู้สมัครผู้นั้นนะครับเป็นผู้ที่มีสิทธิ์จับฉลากเพื่อจับฉลาก เป็นลำดับถัดไปตามลำดับจนครบ ส่วนตรงนี้ในกระบวนการขั้นตอนเนี่ยท่านรู้ว่าชื่อผู้สมัครแล้วนะครับท่านก็ไปพิมพ์ชื่อผู้สมัครมา ใส่ในภาชนะทึบแสงครับใส่ในกล่องครับ และคนที่มี อำนาจในการจับฉลากเนี่ยนะครับใช้ว่ามอบหมายคนที่มีมีมีบทบาทในการจับฉลากเนี่ยเป็นผอ.กกต.ประจำอบต.หรือเป็นคนที่รับมอบหมายซึ่งผอ.ท่านอาจจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ก็ได้มอบหมายให้ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ที่เป็นผู้จับฉลากโดยการจับฉลากจะจับฉลากอยู่สองครั้งครั้งที่หนึ่งคือจับชื่อขึ้นมา ได้ชื่อใครขึ้นมาก่อนคนนั้นเป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะจับฉลากเพื่อที่จะจัดลำดับของผู้ยื่นใบสมัคร แล้วก็จับมาคนที่สองคนที่สามจนกว่าครบทุกคน นะครับ นี้ พอได้ชื่อลำดับของผู้ที่จับฉลากแล้วเนี่ยในขั้นตอนที่สองครับ การจับฉลากครั้งที่สอง ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบตหรือผู้ที่รับมอบหมายเนี่ยจะทำหมายเลขตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปจนถึงหมายเลขเท่ากับจำนวนผู้สมัครที่ยื่นใบสมัครมีหนึ่งมีสองก็คือหนึ่งกับสอง หรือมีสามก็คือหนึ่ง สอง สาม มีสี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่มีห้าก็หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นะครับ จะทำหมายเลข ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขที่เท่ากับจำนวนผู้ที่สมัครที่ยื่นใบสมัครพร้อมกันบนสลากที่เหมือนกัน แล้วใส่ในภาชนะทึบแสงทำการเขย่าให้สลากคละกัน เพื่อไม่ให้ทราบว่าเป็นสลากของหมายเลขใด แล้วก็ให้ผู้สมัคร ตามลำดับที่จับได้แต่ครั้งที่หนึ่งนะครับมาจับฉลากเพื่อเอาลำดับของการยื่นใบสมัคร ผู้สมัครใดจับฉลากได้หมายเลขใดให้ถือว่าเป็นหมายเลขลำดับของการยื่นใบสมัครนะครับ หากผู้ใดสละสิทธิ์ หรือไม่ประสงค์จะจับฉลากเนี่ยก็ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำอบตหรือผู้รับมอบหมายเนี่ย ดำเนินการจับฉลากแทนต้องจับให้หมดทุกคนส่วนคนสุดท้ายอ๋อผมไม่จับหรอกรู้อยู่แล้ว ก็ให้คนที่รับมอบหมายเนี่ยจับขึ้นมา ขั้นตอนตรงนี้นะครับท่านต้องบันทึก ถ้อยคำบันทึกเหตุการณ์ ถึงแม้ว่ามีหลายท่านนะครับ แล้วตกลงกันได้ก็ต้องบันทึกนะครับแล้วก็มีพยานหลักมีพยานชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่า ตกลงกันได้ก็ต้องบันทึกจับฉลากก็ต้องบันทึกนะครับ จากนั้นครับ บันทึกการจับฉลากนะครับ พร้อมให้ผู้สมัครเนี่ยลงลายมือชื่อเป็นหลักฐานด้วยงั้นมีกี่ท่านก็ลงลายมือชื่อเป็นพยานเป็นหลักฐานเอาไว้ว่าขั้นตอนมันเป็นแบบนี้แหละให้ทำแบบนี้จริงนะครับ จากนั้นครับกรณีผู้สมัครสามารถตกลงกันได้ ในการยื่นสมัครรับเลือกตั้งนั้นครับโดยที่ไม่มีการจับฉลากเนี่ยก็ให้บันทึกตกลงพร้อมให้ผู้สมัครลงลายมือชื่อเอาไว้ก็คือแต่ตกลงกันได้หรือไม่ได้ต้องบันทึกอะนะครับ จากนั้นครับในขั้นตอนของการรับสมัคร การออกใบรับสมัครการตรวจสอบการประกาศรายชื่อผู้สมัคร หนึ่ง ระหว่างที่มีการ รับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบตดำเนินการแบบนี้หนึ่ง ให้คำแนะนำ อันนี้ต้องเป็นเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะ ดำเนินการ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดทำเอกสารแบบพิมพ์และขั้นตอนวิธีการในการยื่น สมัครรับเลือกตั้ง สอง เพื่อป้องกันกรณีผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งผู้ใด ที่เป็นผู้ถูกจำกัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตามกฎหมายนะครับ แล้วมา สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบตหรือเป็นนายกอบตเนี่ยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต อำนวยความสะดวก คัดกรองผู้สมัครในเบื้องต้น ก่อนยื่นเอกสารในการรับสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ต้องมีจุดคัดกรองก่อนอ่ะมีลงเวลาใช่ไหมมีลงเวลา แล้วก็ มาจุดคัดกรองในเบื้องต้น ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับจากนั้นครับ หรือผ่านเว็บไซต์นี้ก็ได้นะครับ จากนั้น ตรวจสอบ เอกสารหลักฐาน ประกอบการสมัครของผู้สมัคร หากเห็นว่าเอกสารหลักฐานของผู้สมัครผู้ใดไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วน ก็ให้ส่งคืนเอกสารหลักฐานการสมัครทั้งหมดพร้อมค่าธรรมเนียมในการสมัครและก็แจ้งเหตุผลให้ผู้สมัครนั้นทราบนะครับ เพื่อให้ดำเนินการในการแก้ไขและก็นำมายื่นใหม่ในภายหลัง หากเห็นว่า เอกสารหลักฐานการสมัครของผู้นั้น หรือของผู้ใดนะครับเป็นไปตามที่ประกาศเนี่ย การลงรายการในใบสมัครแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการสมัครถูกต้องครบถ้วนก็บันทึกการรับสมัคร โดยบันทึกถ้อยคำของผู้สมัครไว้เป็นหลักฐาน พร้อมทั้งให้ผู้สมัครนั้นเนี่ยรับรองความถูกต้องของเอกสารหลักฐานในการสมัคร คุณสมบัติและก็ลักษณะต้องห้ามตามแบบบันทึกถ้อยคำต่อท้ายคือแบบสทผทสี่ทับหนึ่ง เสร็จแล้วให้นำใบสมัคร ให้ ให้ออกใบรับใบสมัครให้กับผู้สมัครนั้นเรียงลำดับของการยื่นสมัคร ตาม แบบสทผทสี่ทับหนึ่ง โดยแยกตามประเภทและก็เขต การเลือกตั้ง พร้อมทั้งแจ้งหมายเลขประจำตัวที่ผู้สมัครให้ผู้สมัครทราบ แล้วก็ทำสำเนาคู่ฉบับเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ โดยใช้แบบพิมพ์ที่เกี่ยวข้อง กับกระบวนการรับสมัคร ประการที่สี่ครับ ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.เน้นย้ำให้ผู้สมัครกรอกข้อมูลในหนังสือยินยอมให้ ตรวจดูข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับประวัติอาชญากรรม และก็เปิดเผยข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล หน่วยงานของรัฐนะครับ เพื่อใช้ประกอบในการยื่นเอกสารใบสมัคร รับเลือกตั้งก็คือสทผทสี่ทับหนึ่ง โดยตัวอย่างหนังสือนะครับ ท่าน สามารถที่จะเข้าไป ในในในหนังสือฉบับนี้นะท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือฉบับนี้ที่เป็นแนวทางในการปฏิบัติเนี่ยนะครับในการในการดำเนินการเนี่ยนะครับท่าน สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือ ในฉบับนี้สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นพื้นที่ในการแจ้งข้อมูลแจ้งข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินการในการ ดำเนินการให้มีการ สมัครรับเลือกตั้ง นายกอบต.สมาชิกสภาอบต.ในรอบนี้ ท่านมีคำถามมีข้อสงสัยก็สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ไปต่อนะครับ ถึงรวมถึงไปถึงหนังสือที่เป็นแนวทางในการรับสมัครตรงนี้ นะไม่ว่าท่านจะอยู่ในส่วนของผู้จะสมัครเป็นสมาชิก สภาอบตหรือผู้ที่จะสมัครเป็นนายกอบต ท่านทำความเข้าใจในกระบวนการในขั้นตอนต่างๆเพื่อให้การ ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่น นะต้องต้อง อำนวยความสะดวกซึ่งกันและกัน ฝั่งของเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการในการสมัครรับสมัครรับเลือกตั้ง ก็อำนวยความสะดวกให้กับท่านที่จะมาคาดว่าจะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในส่วนของท่านที่จะสมัครรับเลือกตั้งเองก็ อำนวยความสะดวกก็เป็นการอำนวยความสะดวกซึ่งกันและกัน ก็ทำให้การทำงานราบรื่น นะครับ ไปต่อนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ออกหลักฐานการรับสมัครรับเลือกตั้งให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบตแล้วก็เป็นนายกอบต ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้นั้นเนี่ยจะถอนคือสมัครแล้วเนี่ยจะถอนชื่อไม่ได้จะถอนไม่ได้ นะจะมายื่นไปยื่นไปแล้ว เปลี่ยนใจระหว่างทางอ่ะไม่ได้ครับ ในแนวทางในการดำเนินการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาอบตและก็นายกอบตในรอบนี้นะครับในแต่ละวันเนี่ยนะครับให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบตเนี่ยมอบหมายเจ้าที่บันทึกข้อมูลผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบตและเป็นนายกอบต ลงในระบบฐานข้อมูลการจัดการการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายในสองทุ่มของแต่ละวันทุกวัน นะครับซึ่งในรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ท่านสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์ได้นะครับแต่แอดมินส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์ได้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อเรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะท่านกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบตเป็นนายกอบตได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ